หมุนอุยปุยหึ
อืม
ถ้าฝนบ่ตกเนี่ยพญาคันคากก็บ่มีหยังกินละ
บรรยากาศช่วงนี้นะครับเป็นการฉายภาพยนตร์ลงสู่จอกันแล้วนะครับ
แมงไม้ก็บ่ออกมา
ผู้ชมก็
ฮู้มา
บางตานะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่าไม่ทราบข่าวนะครับ
แต่ก็ฮัก
ว่ามีหนังที่นี่นะครับ เนี่ย
เจ้าเคยฟังนิทานเรื่อง กระต่ายท้องสามเดือนบ่
คืนนี้ก็ทำการฉายเป็นเรื่องแรกนะครับ
บ่
บ่เคยฟังมันบ่แล้วข้อยสิเว้าให้ฟัง กระต่ายโตหนึ่งมันท้องได้สามเดือน ย้อนว่ามันไปเอากับสัตว์ทุกโตเลย อืมมันก็เลยทุกข์ใจหลาย มือหนึ่งมันย่างไป มันไปพ้อกับเต่า ทีนี้มันก็ไปถามไอ้เต่าไอ้เต่า ข้อยเนี่ยท้องกับผู้ใด เต่าก็บอกเลยบอก
ถือว่าชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ
กูรู้ แต่กูบ่บอก บัดทีนี้เต่าก็เลยถามกระต่ายว่า
กับเครื่องฉายตัวใหม่ของนิวชัยโยภาพยนตร์
มึงอยากรู้บ่ล่ะ ถ้าอยากรู้
คืนนี้ก็เป็นการฉายโดยระบบ
ขอเอาเทื่อนึง
ไฟฟ้านะครับ
สุดท้ายแล้วเต่ากับกระต่ายเนี่ยมันก็เอากัน แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ เต่ามันก็บ่บอกเด้ เออตะลิโตนกระต่ายครับกระต่ายก็เศร้าย่างไปเสียใจไปพ้อแย้ ไปพ้อแย้ไปถามแย้ว่าที่นี่ ไอ้แย้ไอ้แย้ข้อยเนี่ยท้องกับผู้ใด แย้เว้าคือเก่าเลย กูฮู้แต่กูบ่บอกดอก แต่คันอยากฮู้
ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของ
กูขอเอาเทื่อนึง
ภาคอีสานบ้านเรานะครับ ที่
โอ้
มรสพหนังกลางแปลงที่ยังคงอยู่คู่กับ
กระต่ายเสียอกเสียใจ
แล้ว
ภาคอีสานแล้วก็ประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับ
ตกลงกระต่ายตัวนี้มันท้องหรือไผ